จำหากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น มันคือความรักที่ให้เธอจากฉัน เพียงต้องการให้เธอได้รู้
มาแล้วมาแล้ว
มาแต่ไหนหรอ มาแต่ซื้อของที่ตลาดอะได้ของมาตั้งเยอะแยะเลย
ซื้อของแค่นี้ทำไมใช้ถุงพลาสติกเยอะจัง
ก็ใช้ถุงพลาสติกน่ะสะดวกจะตาย ใช้แล้วก็ทิ้งจบ
ใช่ใช่แค่ถุงไม่กี่ใบเองจะเป็นไรไป
ก็พวกเธอคิดกันแบบนี้ไง ขยะถึงได้ล้นโลกถุงพลาสติกก็เยอะ และยังทำให้เกิดโลกร้อนด้วย
อ๋อแล้วเราจะใช้อะไรแทนถุงพลาสติกดีล่ะ
อ๋อ คิดออกแล้วเรามาทำกระเป๋าผ้ามัดย้อมใช้แทนถุงพลาสติกกันดีกว่า
เป็นความคิดที่ดีเลย งั้นเราไปทำกันเถอะ
ปัจจุบันมนุษย์ใช้ถุงพลาสติกเพื่อความสะดวกในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของเพียงไม่กี่ชิ้นก็ใส่ถุงพลาสติก โดยไม่คำนึงเลยว่าถุงพลาสติกเพียงใบเดียวนั้น ใช้เวลาย่อยสลายนานถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปี และยังเป็นการใช้เพียงครั้งเดียวแล้วก็ทิ้ง ก่อให้เกิดขยะจำนวนมาก ส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อน ที่เป็นปัญหาใหญ่ในโลกปัจจุบัน เราจึงมีความคิดที่จะหาสิ่งมาทดแทนถุงพลาสติก พวกเราจึงอยากทำถุงผ้ามัดย้อม เพื่ออยากลดปริมาณถุงพลาสติก และรณรงค์ให้ทุกคนหันมาใช้ถุงผ้ามากขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการลดภาวะโลกร้อน และปริมาณขยะอีกด้วย โลกร้อนคือการที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้น จากภาวะเรือนกระจก หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อว่า Greenhouse Effect ซึ่งมีต้นเหตุจากการที่มนุษย์ได้เพิ่มปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆ การขนส่งและการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม มนุษย์เรายังได้เพิ่มก๊าซกลุ่มไนตรัสออกไซด์และคลอโรฟลูโรคาร์บอนเข้าไปอีกด้วย พร้อมๆกับการที่เราตัดและทำลายป่าไม้จำนวนมหาศาล เพื่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่มนุษย์ทำให้กลไกในการดึงเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปจากระบบบรรยากาศถูกลดทอนประสิทธิภาพลง และในสุดสิ่งต่างๆที่เราได้กระทำต่อโลกได้หวนกลับมาสู่เราในลักษณะของภาวะโลกร้อนนั่นเอง
การประดิษฐ์ผ้ามัดย้อมนะคะ การประดิษฐ์ผ้ามัดย้อมก็จะขึ้นอยู่กับจินตนาการและการออกแบบของแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งลวดลายก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ กลุ่มของพวกเราก็จะใช้วิธีในการมัดย้อมก็คือวิธีการพับและมัดให้เป็นลวดลายต่างๆนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่นิยมใช้มากที่สุด เพราะเป็นวิธีที่ง่ายต่อการออกแบบลวดลายนะคะ ซึ่งทำโดยการพับและมัดให้เป็นลวดลายต่างๆค่ะ แล้วมัดด้วยยางหรือเชือกฟางค่ะ
เทคนิคในการมัดย้อมนะคะ นั่นก็คือความแน่นของการมัดนั่นเองค่ะ เราไม่ควรที่จะมัดหลวมหรือแน่นจนเกินไปนะคะ เพราะถ้าเรามัดหลวมจนเกินไป สีก็จะผสมกันและทำให้กระเป๋าผ้าของเราไม่เกิดลวดลายนั่นเองค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ เลือกใช้ผ้าที่ได้จากเส้นใยตามธรรมชาติ ซึ่งได้จากส่วนต่างๆของพืชได้แก่เส้นใยจากเมล็ด เช่น ฝ้ายนุ่นนะคะ ซึ่งผ้าที่พวกเราเลือกใช้นั่นก็คือผ้าฝ้ายนั่นเองค่ะ
นำกระเป๋าผ้าสีขาวไปต้มน้ำร้อนห้านาที จากนั้นบิดหมาดๆพักไว้ให้เย็น จากนั้นนำผ้ามามัดเป็นลวดลายตามที่เราออกแบบไว้ แล้วใช้หนังยางหรือเชือกฟางมัดไว้ นำผ้าที่มัดไว้ไปพักไว้ จากนั้นผสมสีตามที่เราต้องการ เช่น สีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว เป็นต้น เมื่อผสมสีเสร็จแล้วก็นำไปย้อมใส่กระเป๋าที่เราเตรียมไว้ เมื่อย้อมเสร็จแล้วเราก็ใส่ถุงพลาสติกและมัดให้แน่น ทิ้งไว้หนึ่งคืน จากนั้นก็นำไปล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วก็นำไปผึ่งแดดประมาณสองชั่วโมง เมื่อกระเป๋าผ้าแห้งแล้ว ก็นำไปรีดให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำมาใช้ได้เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอบถามวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น ในการทำกระเป๋าผ้ามัดย้อมค่ะ
และนี่นะคะเป็นจุดประกายความคิดแรกนะคะ ที่เราอยากจะทำโครงงานนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่เริ่มทำผ้ามัดย้อมนี่มากี่ปีแล้วคะ
สองสามปีแล้วค่ะ
คุณแม่ทำเป็นอาชีพเลยเหรอคะ
ค่ะ
เรามีวิธีการจะทำยังไง
อ่ะ
บอกให้ท่านผู้ชมได้รู้เลยค่ะ
อ้าว เราก็เริ่มจากการพับผ้าก่อน พับผ้าก่อน เราจะทำเป็นลาย ข้างล่างเราจะทำ เราจะทำ เราจะทำแบ่งผ้าออกเป็นสามส่วน แล้วแต่ลาย แล้วแต่ลายให้อยากได้เนาะ สมมติว่าเฮาสิเอส ตัวนี้เป็นลาย ข้างบนเป็นลายเข้าไป
ลายตามใจชอบนะคะทุกคน
ลายตามใจชอบ แล้วก็หยุมหยุมหยุม
หยุมหยุมนี่คือ
หยุมหยุม
หยิบหยิบเข้าใส่กันนะคะ
แล้วก็ใช้หนังยางรัด รัดแน่นๆ
ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออก ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก
ลงคั้นถึงๆตัวนี้ ใช่ไหมเดินเดินคั้นนานๆพอเราได้ลายตัวนี้แล้วเรากลับมา แกะตัวนี้ออก แกะแล้วเนาะแกะเบิ่งเนาะ สามารถได้แบบนี้แล้วเอาตัวนี้ไปย้อมย้อมนานๆมันจะออกครามเข้ม ครามเข้มแล้ววันนี้เราจะได้สีจืดเราจะได้ครามจืด เวลาย้อมเสร็จแล้วเราก็มาแกะ แกะตัวนี้ออก แกะตัวนี้ออกแล้วก็ เอาตัวนี้ลงมา แล้วก็ปล่อยตรงนี้ไว้ แล้วก็ลาดตรงนี้ ลาดตรงนี้เป็นที่สาม ไว้แน่นๆแล้ว
กระเป๋าผ้ามัดย้อมของเรานะคะ เป็นรุ่น Limited Edition มีเพียง หก ใบในโลก กระเป๋าของเราซักทำความสะอาดได้ง่าย ใส่สิ่งของได้หลายอย่าง นุ่มสบายมือ พกพาสะดวก สามารถใช้งานได้หลายครั้ง ใช้แล้วก็กลับนำมาใช้ใหม่ได้ หรือนำไปประกอบอาชีพเพื่อหารายได้ทำเป็นสินค้า โอท็อป ของท้องถิ่น และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังช่วยลดภาวะโลกร้อน และเป็นการลดปริมาณขยะในแต่ละวันได้อีกด้วย
กระเป๋าผ้ามัดย้อมของเรานะคะ ใส่ได้ทั้งสมุดหนังสือ บรรจุได้เยอะนะคะ เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่จะไปโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยนะคะ
โดยกระเป๋าผ้ามัดย้อมของเรานะคะ สามารถบรรจุของได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นครีมทาผิว แป้งใหญ่ แป้งเล็ก และก็โทรศัพท์ โดยที่เราจะไม่งอถุงพลาสติกอีกต่อไปค่ะ กระเป๋าของเราเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เหมาะสำหรับคนที่ชอบ
ช้อปปิ้งเดินตลาด
สันที่สดใสลวดลายสวยงาม แปลกตาไม่เหมือนใคร
จากการทำโครงงานกระเป๋าผ้ามัดย้อมนะคะ เราได้นำวิธีการมัดย้อมที่ได้ความรู้จากคนในท้องถิ่น นั่นก็คือเสื้อมัดย้อมคามที่เป็นสินค้าโอท็อปในท้องถิ่นของเรา เราได้นำความรู้จากการมัดผ้าย้อมคามมาประยุกต์ใช้ในการทำโครงงานกระเป๋าผ้ามัดย้อม ให้กระเป๋ามีลวดลายที่สวยงามน่าใช้ และยังเป็นการรณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติก อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กระเป๋าผ้าค่ะ เราจึงศึกษาและประยุกต์นำเอาความรู้ในเรื่อง เสื้อมัดย้อมคามที่ได้จากคนในท้องถิ่นมาทำกระเป๋าผ้า ให้มีลวดลายมีสีสันสดใสสวยงามน่าใช้ เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้เรื่องการมัดผ้าให้เกิดลวดลายที่สวยงาม และเป็นการรณรงค์ให้คนหันมาใช้กระเป๋าผ้าแทนถุงพลาสติก เพื่อลดภาวะโลกร้อน ลดขยะ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ
ปัจจุบันนี้โลกของเราต้องพบกับปัญหามากมาย แต่ที่มีผลกระทบมากที่สุดก็คือภาวะโลกร้อน ขยะล้นโลก กลุ่มของพวกเราจึงได้ประดิษฐ์กระเป๋าผ้ามัดย้อมแทนการใช้ถุงพลาสติก เพื่อเป็นการลดขยะ และกระเป๋าผ้ามัดย้อมยังเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นการทำรายได้เสริมไปในตัวอีกด้วย ประโยชน์ของกระเป๋าผ้ามัดย้อม สามารถใช้ซ้ำได้หลายครั้ง และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ถ้าคนในสังคมหันมาใช้กระเป๋าผ้ามัดย้อมแทนถุงพลาสติก ก็จะเป็นการลดขยะและยังช่วยป้องกันให้โลกเราไม่ร้อนอีกด้วย